และนี่คืออุปกรณ์แชร์หน้าจอไร้สายสุดล้ำแห่งปีที่รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ได้มากขึ้นกว่าเดิม ใครที่ต้องการสะท้อนหน้าจอกับอุปกรณ์หลาย
ใคร
ๆ เครื่องทั้งมือถือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยมันมาพร้อมการใช้งานได้ถึง
เพราะ
สอง วิธีที่ตัวแชร์หน้าจอรุ่นอื่นทำไม่ได้ คือ หนึ่ง ใช้งานกับมือถือ iPad Notebook ที่มีรูเสียบแบบ Type C และรองรับฟังก์ชัน DisplayPort Alternate Mode แค่เสียบตัวรับเข้ากับทีวีและเสียบตัวส่งเข้ากับอุปกรณ์ รอแป๊บเดียวภาพก็สะท้อนขึ้นจอทีวีทันทีไม่ต้องเชื่อมต่อไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นวิธีนี้คือง่ายมากๆ
วิธี
ส่วนอีกวิธีคือจะเหมาะกับคนที่ใช้งานมือถือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กที่ไม่มีรูพอร์ต
มาก
Type C แต่ยังมีฟังก์ชันสะท้อนหน้าจอหรือ
แต่
Smart View อยู่วิธีนี้เนี่ยแค่เสียบตัวรับเข้ากับทีวีก็พอไม่ต้องเสียบตัวส่งเชื่อมต่อ
โดย แล้วไป
Wi-Fi ชื่อ ทู ทู Link ใส่รหัสผ่าน
ใส่
หนึ่งถึงแปด จากนั้นไปเปิดฟังก์ชันสะท้อนหน้าจอแค่นี้ภาพจากจอมือถือเราก็สะท้อนขึ้นจอทีวีแล้ว
แค่
และที่สำคัญมันยังสามารถกดปุ่มสลับอุปกรณ์ได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลามาเชื่อมต่อใหม่ใครสาย
และ ใคร
present งานคือตอบโจทย์สุดๆเวลาแบตจะหมดก็เสียบชาร์จไปสะท้อนหน้าจอไปพร้อมกันได้เลย
เว
และนี่ก็คืออุปกรณ์แชร์หน้าจอไร้สายสุดล้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก NEUGADGET โจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น
ตอบ
จบทุกปัญหาที่รุ่นเก่าๆทำไม่ได้ใครสนใจพิกัดอยู่ที่ตะกร้าส้มตรงนี้แล้ว
ใคร